กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและผู้ที่หลงใหลการลงทุนใน cryptocurrency ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่วงของ Crypto Today และสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ โดยเช้าของวันนี้เราค่อนข้างที่จะเห็นมูลค่าตลาดของ cryptocurrency ค่อนข้างที่จะสดใส โดยล่าสุดตอนนี้ดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด Fear and Greed Index อยู่ระดับที่ 74 ในฝั่งของตัวกราฟมูลค่าตลาดสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลก โดยมูลค่าตลาดของสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกในวันนี้คือ 1.57 ล้านล้าน US ดอลลาร์ การเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ 0.57%ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาและ 77.37%โดยการเปลี่ยนแปลงเมื่อ 1 ปีที่แล้ว ณ วันนี้มูลค่าของตลาด Bitcoin หรือ BTC นั้นอยู่ที่ 778 พันล้าน US ดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็น 49.67%ในขณะเดียวกันมูลค่าของ Stablecoin อยู่ที่ 130 พันล้านดอลลาร์ และมีส่วนแบ่งการตลาดเป็น 8.31 ของมูลค่าตลาดคริปโตทั่วโลก โดยปัจจัยที่ทำให้ตลาดคริปโตทั่วโลกหันกลับมาเป็นตลาดกระทิงนั้นเรายังคงมองเห็นโอกาสที่ Bitcoin ETF จะอนุมัติ และการนับถอยหลัง Bitcoin Halving หรือการลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งของ Bitcoin โดย Bitcoin Halving Countdown ปี 2024 นั้นเหลือเวลาอีก 141 วัน ตอนนี้จำนวนบล็อกทั้งหมดของ Bitcoin นั้นอยู่ที่ 819,638 บล็อก จำนวนบล็อกก่อน Halving อยู่ที่ 23,663 บล็อก โดยล่าสุดราคาของ Bitcoin ซื้อขายกันอยู่ที่ 1,395,000 บาทไทย โดยเช้าของวันนี้เรายังคงติดตามเหรียญโทเค็นที่ช่องของเรานั้นติดตามมาเป็นระยะเวลานานแล้วโดยโทเค็นชิบะอินุและโทเค็นเทอร่าคลาสสิก LUNC วันนี้เรามาดูเรื่องของโทเค็นชิบะอินุกันเป็นเรื่องแรก โดยล่าสุดวันนี้อัตราการเผาไหม้ของโทเค็นชิบะอินุแบบเรียลไทม์ได้พุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงถึง 3,158.80% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ชิบะอินุที่ถูกเผาไหม้ไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ 19,985,106 โทเค็นชิบะ โดยล่าสุดตัวเลขการเผาไหม้ทั้งหมดจากการจัดหาในครั้งแรกนั้นอยู่ที่ 410 ล้านล้าน 663,332 ล้าน 58,353 โทเค็น โดยอุปทานรวมสูงสุดอยู่ที่ 999 ล้านล้าน 982,443 ล้าน 317,282 โทเค็น โดยตัวเลขล่าสุดของอุปทานหมุนเวียนของโทเค็นชิบะอินุนั้นอยู่ที่ 580 ล้านล้าน 511,504 ล้าน 88,482 โทเค็น โดยล่าสุดโทเค็นที่ถูกเดิมพันนั้นอยู่ที่ 8 ล้านล้าน 825,163 ล้าน 853,164 โทเค็นชิบะอินุ และในปัจจุบันเช้านี้ราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 107 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 5 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 6.75%ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรา ยังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าเหรียญนั้นเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป ในฝั่งของตัว MACD เองล่าสุดเช้านี้ สัญญาณของเส้น MACD ได้ตัดผ่านยืนเหนือเส้น Signal Line อีกครั้ง โดยบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นต่อไป ในฝั่งของทิศทางของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC เองล่าสุดเช้าวันนี้มีการเผาไหม้ LUNC ไปแล้วทั้งหมด 80,000 ล้านล้าน3,882ล้าน326,564.65 เหรียญโทเค็น LUNC ในวันนี้ได้เผาผลาญเหรียญไปแล้วทั้งหมด 1,761,090.07 โทเค็น LUNC โดยเช้าของวันนี้เราได้เห็นอุปทานทั้งหมดของ LUNC อยู่ที่ 6 ล้านล้าน8 23,938ล้าน399,491 โทเค็น อุปทานหมุนเวียนทั้งหมดอยู่ที่ 5 ล้านล้าน827,053ล้าน399,442 โทเค็น โดยล่าสุดเช้านี้เรายังคงได้เห็นปริมาณตลาดของโทเค็น Terra Classic LUNC อยู่ที่ 711ล้าน693,388.173 ดอลลาร์สหรัฐ และในปัจจุบันเช้านี้ราคาของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 195 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 3 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของเหรียญได้ระเบิดเพิ่มขึ้นมาสูงถึง 32.84% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีเขียวบ่งบอกว่าในระยะยาวเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้น ในฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้น MACD ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น Signal Line ยังคงบ่งบอกถึงเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งของเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC เป็นอย่างดีโดยประสิทธิภาพของเหรียญในช่วง 1 สัปดาห์ได้บวกเพิ่มขึ้นมา 150.77% ตอนนี้ในช่วง 1 เดือนราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมาสูงถึง 205.65% และในช่วง 3 เดือน ราคาได้บวกสูงถึง 226.18%และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็นชิบะอินุและเหรียญโทเค็น Terra Classic LUNC ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ